สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และ FC บอสโจ สำหรับคลิปนี้ผมส.โรจน์อุบลจะมาเล่า เรื่อง น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หรือซุปเปอร์สตาร์น้อยของเรา นับตั้งแต่ น้องได้เข้ามาอยู่ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้มาเป็น พ่อลูกคู่บุญกับบอสโจ น้องก็ได้ เป็นศูนย์หน้าของ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทำให้บอสโจการทำงาน สิ่งต่างๆได้สะดวก เพราะมีลูกสาว เข้ามาอยู่ในวงการหรือ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรา ที่ได้มาประดับวงการ สาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือเป็นลูกบุญธรรมของบอสโจ บอสโจก็ได้ ปลุกปั้น น้อง มา ตั้งแต่ ยังไม่ดัง จนถึงปัจจุบันเป็น ซุปเปอร์สตาร์น้อย ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องก็ ไม่คิดจะไปวงไหน ก็ขออยู่กับพ่อโจ ตลอดไป น้องก็จะคงจะไม่หนีไปไหน จะได้พาวงสาวน้อย พาไป วงสาวน้อยให้โด่งให้ดังต่อไป อย่าง ปัจจุบันนี้ โอ้โห เวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แสงสีเสียง ถือว่าสุดยอดมาก เพราะตั้งแต่ได้เดิน สายการไปแสดงที่ปริมณฑลหรือกรุงเทพมหานคร ทำให้ FC ของน้องและพ่อพ่อแม่แม่ที่ได้ติดตาม วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและมาดู ลูกสาว คือ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เห็นเวที อลังการมาก และสำหรับเมื่อคืนนี้ น้องก็มาแสดงอยู่ที่ตลาดเสรีก็ประมาณ 6 ทุ่ม ก็มีฝนตกลงมาอีกสำหรับสนามนี้ และตอนเย็นก็ มาทำการแสดงอยู่ที่ สี่แยก อุทัยโรจนะ อยุธยา สำหรับ FC ของน้อง และ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่อยู่ใกล้แถวบริเวณ สี่แยก อุทัยโรจนะ ก็เรียนเชิญนะครับ มาให้กำลังใจ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ ผมขอฝากไว้แค่นี้ และผมขอฝากช่องน้อยๆ ขอให้ FC กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอขอบคุณครับ